สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะฮะในเดือนมิถุนา 2565 นะครับ ในเรื่องของการเงินการงานนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้คำว่ามั่นคงได้เลยแหละครับ นะเพราะว่าเป็นช่วงแห่งการที่เหมือนว่าอะไรหลายๆอย่างในแต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะสู้มาเต็มที่แล้ว ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะต้องใช้แค่ความคิดที่จะปรับพัฒนาอะไรให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป และที่สำคัญคือมันฟ้าเปิดครับคุณ คนเกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายน 2565 นะครับทำอะไรให้รีบทำนะฮะ ก็สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการเงินการงานในช่วง <coughs> เดือนมิถุนายนนี้มีแค่เรื่องเดียวคือว่าเพราะในเขาเรียกว่าไง เหมือน อดีตเนี่ยเคยทำวางแพทเทิร์นอะไรมาดีหมดแล้วมันมีเรื่องที่จะแบบเหมือนเขาเรียกไฟมันเยอะพอไฟมันเยอะเสร็จมันมีเรื่องที่จะต้องแบบตัดสินใจแล้วก็จะมีเรื่องลังเลที่จะต้องแบบตัดสินใจให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจพลาดแล้วก็พยายาม คือคุณเป็นคนที่เป็นคนที่มีไฟเยอะคือเขาเรียกว่าเวลาอยากทำอะไรเนี่ย มันก็จะทำทำทำสิ่งนั้นนะจนกว่ามันจะสำเร็จนะฮะให้ระวังในเรื่องของผลประกอบการการเงินการงานที่แบบว่าคุณใส่ให้เต็มร้อยแล้วเนี่ยแต่ผลอาจจะได้สัก80 90 อาจจะไม่ได้ถึงขั้น100หรือ 200% ที่คุณตามอาจจะได้น้อยกว่า คือความจริงมันไม่ได้ได้น้อยอ่ะคือความจริงอ่ะผมใช้คำว่ามันคือดีสำหรับหลายๆคนที่เคยทำแล้วแต่คุณอาจจะยังแบบ ไม่พอใจกับสิ่งที่ผลประกอบการการได้มานะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่องานทางไกลระยะทางไกลทำงานไกลๆนะฮะให้ระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยเพราะไฟมันเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเอาความคิดของคุณเป็นหลักได้นะฮะส่วนในเรื่องของความรักในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 เนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ได้หวือหวาอะไรนะฮะ ยังมาเขาเรียกว่ามาโฟกัสในเรื่องของแบบ การงานการเงินมันเด่นกว่าในเรื่องของความรักครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าความรักจะแย่ นะความรักแบบภาพรวมๆเนี่ยยังดู เป็นแบบเรื่อยๆเป็นสายน้ำที่แบบค่อยๆไหลไปเรื่อยๆแบบไม่ได้มีอะไรมาแบบหวือหวาอะไรนะฮะเป็นความรักที่เน้นในเรื่องของเหตุผล มากกว่าอารมณ์ซะเป็นส่วนใหญ่มีอารมณ์เข้ามาเป็นส่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีบ้างมีความรักมีความคนรัก เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ระวังในเรื่องของแบบการทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่าคุณเนี่ย อาจจะไปให้ค่าของตัวงานตัวเงินมากกว่านะครับมีอะไรก็พยายามต้องบอกคุยกันกับคนข้างๆบ้างนะครับ เนี่ยไพ่ใบสุดท้ายคือแบบเป็นไพ่ชูถ้วยเลยเห็นไหมคือคุณแบบโฟกัสในเรื่องของงานเงินรถอยากให้ได้สิ่งของมากกว่า